โมเมนต์สุดน่ารัก กัปตันชลธรรับบทพี่เลี้ยง เจ๊เกล น่ารักจริงๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อ กัปตันชลธร แฟนหนุ่มของพลอยชวพร เพื่อนสนิทของนางเอกซุปตา ชมพู่อารยา ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเกือบจะเป็นคนในครอบครัวของแม่ชมไปแล้ว เพราะทุกวันสำคัญและวันธรรมดาใดๆ หากมีพลอยชวพรมาทำงานร่วมกับชมพู่ ก็จะได้เห็นภาพของกัปตันนั่งเล่นเป็นเพื่อนน้องเกลอย่างสนุกสนาน จากภาพเมื่อวันเกิดของพลอยชวพร ได้จัดปาร์ตี้กันอย่างอบอุ่น ที่มีทั้งกัปตัน แฟนหนุ่ม และชมพู่มากับลูกๆทั้งสามคน สายฟ้า พายุ และน้องเกล รวมถึงเพื่อนสนิท และพี่น้องที่ทำงานด้วยกันมา อย่างพร้อมหน้าสนุกสนานด้วยการร้องคาราโอเกะ สนุกสุดๆ แมตช์นี้ยกให้กับแม่ชม ที่ไม่วางไมค์เลยทีเดียว แต่เมื่อแม่ชมขอปล่อยจอยเฮฮากับการร้องเพลง ลูกชายสายฟ้าพายุนั่งเล่นเกมกันเพลินๆรอแม่ แต่ภาพที่ทำให้ทุกคนเอ็นดูมากๆ คือน้องเกลอยู่กับพี่กัปตัน ที่รับบทเป็นพี่เลี้ยงจำเป็น พี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วยิ้มเลย